สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวผงโรยเบื่ออาหารนะครับ วันนี้จะมาลองดูว่าน้องๆที่บ้านจะกินไหม นี่ที่ผมสั่งมาจะเป็นรสเนื้อนะครับ กับรสคลิ้น รสคลิ้นนี่เหมือนจะมีพวกกุ้งนะครับ เดี๋ยวเราลองรสเนื้อก่อน เปิดฝามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดอีกรอบ กลิ่นก็คือเนื้อเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดมกุ้ง นี่ก็คือรสกุ้งแหละ ก็คือดิ เพื่อนๆดูดิ ให้กุ้งมาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะ นี่ตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ก็ปนๆกันไป ให้อาหารน้องหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็จะนี่รสเนื้อ ผมก็จะโรยเลย โรยให้มันพอมีกลิ่นก็ได้นะครับ ลองดู อ่ะ นี่ประมาณนี้ แล้วผมก็จะคนนะครับ ปกติมัน ช่วงนี้หมาที่บ้านผมเบื่อนะครับ แบบเบื่อแบบไม่กินเลย กินแต่ข้าวสวยเนาะ ชอบกินข้าวสวยกัน อ่ะ อันนี้ลอง อ่ะ อึ๊บ นี่นะครับ ถ้วยแรก เดี๋ยวผมจะลองอีกรสนึง ปกติมันจะกินเต็มที่เลยคนละแก้ว มาดูว่ามันจะกินเป็นสองแก้วไหมไอติมอะ นี่ครับ ปกติมันกินกันตัวละแก้วนะฮะ ต่อมื้อนะ เพราะว่าพอให้สองแก้วปุ๊บมันก็จะไม่กินกันแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นรสคลิ้นนะฮะ ก็จะลองเทไป ก็เทพอประมาณ คั่วๆ คั่วๆ เอา อ่ะ ลองรสนี้เอา นี่นะครับ ตัวพี่ตอนนี้กินรสคลิ้น ส่วนตัวน้องกินหมดไปแล้วนะครับ ถ้วยสอง ตอนนี้พี่ก็กำลังกินถ้วยสองอยู่ เปลี่ยนรสนะครับ นี่นะครับ ผลสรุปนะฮะ สำหรับตัวผงโรยกันเบื่ออาหารนะครับ สำหรับรสเนื้อกับรสคลิ้นนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ คนละสองถ้วย ปกติกินแค่ถ้วยเดียวนะ ต่อมื้อ ต่อครั้ง ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ลองไปตามในตะกร้ากันดูได้นะครับ เอาไปลองก่อน เพราะว่าผมบอกไว้ก่อนว่า หมาแต่ละตัวเนี่ย ชอบรสชาติไม่เหมือนกัน เนาะเหมือนคนเรานี่แหละ ก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปทดลองดูก่อน ในตามในตะกร้ามีหลายรสมากมายครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ